วัสดีครับลูกค้าทุกท่านนะครับ ผมบุ๊กและทีมงานร้านยางเจริญรุ่งเรืองยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้ลูกค้านะครับ เดินทางเข้ารับบริการรถยนต์นะครับเปลี่ยนยาง 2 คันเลย อันนี้เป็นรอบเช้านะครับ Honda Accord นะครับเข้ารับบริการเปลี่ยนยางรถยนต์เลือกใช้เป็นยางขนาด 195/65 R15 นะครับอันนี้เป็นยางใหม่ล่าสุดนะครับ ส่วนคันนี้นะครับเป็น Mitsubishi Space Wagon นะครับเข้ารับบริการเปลี่ยนยางขนาด 215 55 R17 นะครับพร้อมบริการติดตั้ง set up นะครับตั้งศูนย์ให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อลูกค้าซื้อยางครบ 4 เส้นนะครับตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายบริการเพิ่มเติมนะครับผม พร้อมบริการนะครับ สลับยางถุงล้อเติมลมไนโตรเจนให้ฟรีตลอดอายุยางนะครับ สำหรับที่ลูกค้าท่านใดนะครับที่ใช้รถยนต์ body นี้อยู่นะครับ ก็สามารถนะครับ เข้ารับบริการได้ที่ร้านยางเจริญรุ่งเรืองนะครับ หรือสำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหายางรถยนต์เพื่อจะเปลี่ยนใช้งานกันอยู่นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าจะใช้ยางรุ่นไหนยี่ห้อใดดีนะครับ ก็ลองโทรเข้ามาสอบถามปรึกษากันได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0865691915 หรือ 0865445963 นะครับ ทางทีมงานของเรานะครับ จะคอยให้ข้อมูลนะครับบริการตลอดนะครับ สำหรับพี่ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็เรียนเชิญนะครับเดี๋ยวดูแลให้นะครับ ยินดีต้อนรับนะครับผมบริการรถยนต์นะครับครบจบในที่เดียวเลยนะครับ ติดตั้งถุงล้อตั้งศูนย์ครบจบในที่เดียวนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนยางที่หนึ่งแล้วไปตั้งศูนย์ที่อื่นให้เสียเวลา นะครับผมยินดีต้อนรับนะครับ สวัสดีครับ